กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังออกเมื่อไฮ่เมื่อนาพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปเบิ่งข้าวอัน ที่ว่าปั้นแล้วเมื่อวานนี่แหละเนาะว่า เป็นจังไดบ่แม่นคนลักเอาไปเปิดแล้วบ่พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย เขาก็เขาบ่าวตายกำลังออกไปแก่เอาเนาะ เฮาก็เลยสิออกไปเบิ่งไปชมนำ บ่แม่นฝนตกเปียกบ่แล้วบ่หรือว่าหรือว่าพระอัน น้ำหมอกถือเบิดบ่หรือแนวใดเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไปเบิ่งขนข้าวเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดไฮ่ฮอดนามาฮอดเถียงนา น้องนัดแล้วพี่น้อง เถียงนาน้องนัดก็บ่ค่อยดีปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังบ่ได้ซื้อผ้ามาเหี่ยมาแอมใส่เนาะ ถ้าอัน อายของบ่าวตายมานอนก็คงสิได้ผ้ามาเหี่ยใหม่มาใส่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วที่ว่าคนเมื่อเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลย บรรยากาศยามเช้าๆน้ำหมอกยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย กองเพื่องพ่อใหญ่จอยกับบักใหญ่
สบายดีพี่น้อง
อืม
ว่าบ่าวต้ามันใส่คือเพราะผู้บ่าวดาวเทียมอะไรบ่ธรรมดา
กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีเบิร์ดสุขุสุขนเลยพี่น้อง
จะได้หมู่วานอ้ายเห็นในคลิปยังไงโชะ
<laughs> งายท้องปังล่าง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอ้าพออันเนย
สบายดีป้าลุง
ตัวนี้ก็ปลูกอยู่ข้างนี้
บ่เอา
เขาปลูกนะสอบขาว อันคนละแยกกันเด้อนะคนละอย่างกันได้นะ
เอานี่ละก่อน
ลองตัวนี้ปลูกตัวนี้
เออ กองขาวขาวแล้วก็กองขาวแดง
เอาใส่หัว ไม้ก่อน
เอาใจหัวเลย บ่เอาแล้วมัน
ไม้ไว้
น้ำตาลยังคอหักได้เห็นป่ะ บ่ฮักนะ คือ
และ
คือเฮาได้
และข้าวตัวใดมันเปียกนะ
บ่ฮักเขาอ่ะ
มันเปียกอยู่ส่วนนั่นเด้อ
เออจำได้อยู่
อืม
โอ้เพียสิฮัก
เฮ้ยไม้นี่ก่อน
นี่ตอนนี้กำลังยกข้าวขึ้น พี่น้อง
ทุ่งยางมีผมปะ เออทุ่งยางเอาไม้นี่ก่อนจะไหนกิโลกัน
น้องก๊อปปี้มาซอยเมื่อนี่ เป็นอะไรแล้วแหละ
เอาเมื่อ
แล้วแล้วเกี่ยวข้าวนะ
เฮานะ
เนี่ยเออ
แล้วแล้ว
บ่แม่นดอก
ตัดพัดพัด
อืม
บ่แม่นดอกดำดำ
เอ อ หน้าตัวนี้ก็แล้วแหล้วบ่ ปั้นและหน้าตัวนี้น่ะ
อาจารย์นี่บ่แม่นเหรอ
หน้าเฮานี่นะเนี่ย
อ
เขาบืงปั่นให้ชาวหมูสาวนี่แล้วเขาไปปั่นทางไหน
ม
ว่าจะดึกบ่
อืม
นี่ว่าสิให้เขาปั่นให้แล้ว
<laughs>
ใกล้ๆอยู่ อย่างนี้เอามันจังสูง
นะ
มันสูงนู่น
อืม
นี่ไอ้ตาเราโยนทั้งสี่ได้นะ
บ่ใช้แรงงานหนักปานใด
ไป
อืม
โยนเข้าไปโลด
เด็กลงสีนี่สบายเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวเขาตาช้อนเขาตาอันนั้นนะแบกย่างขาอยู่
เด็กเด็กลงสีบ่
เพิ่นน่ะนั่งนั่งไงใส่หูว่าโอ้ย
โอ้ยเอาขึ้นพัวแล้วมันบ่อยากเอาลงได้
ฮะ
ข้างไว้เลย
โยก
เขาเคยไปแบกสามเถื่อ
แจกพระเจ้านะ
เออ ไปมือแรกนะห่วยจนจากว่าไปทางคนละ
โอ้ยบอกดอนบอกดอนจมมือ
พ่อจะสิฮักแค่
อืม
ไปแรก
ก็จะดักกระลุย
เออ มันไข่ออกละคนนะแล้วเราก็ที่อ่ะหาย
ว่านางตาลหยกไข่แวบหยกไข่แวบแล้วนะสบายเนาะ
แม่เอว
ลงลงลงเลย
<coughs>
หลอกได้เลย
เออสองเลยบ่แม่นเด้อ
นี่เอาไว้ตาก
อืม นี่เขาเปียกเขาโบเปียกอีก
เรื่องไม่สามหลงทางหลุมตะกร้า
เออ
โว้จือจือจือ
เอาอย่างนี้กันไว้
หาทางหาทางยาวอันอะไรเนี่ยเขาปลูกนี่นี่นี่ดำๆเนี่ยเอาเมื่อรถ
มันลด
เมื่อเมื่อเราบอกว่าใส่จอมนี่ลุกแล้วนี่หน่อย
แม่น
เรื่องฟอกอยู่
เจ็ดสิบเจ็ดได้สอบเถาะอย่าง
รูป
เนาะมีสอบมีน้อยนี่นะ
นี่จะไปไล่เอาเว้ย
เอาฟัง
สอบขับ
เขาใช้สอบ
บ่ขับปูเขาเจ้าก็อนุโลมเด้มีสิบสี่สอบก็เขาเอาแค่เจ็ดสอบ
บอก
อืม
เรียกว่าไปไล่เอาอีก
บ่ได้เอาเบิด
แต่คือสอบเขาก็ปั้นโทษได้
<coughs>
ปลูกบ่อยได้นะ
นี่เลย
ปลูกขี้ขาวนี่บ่
กระโปรงสีขาว
ขึ้นมาเอาไว้ มันดำมันเดิม
รอบหนาระเบิดมัน
นี่
มา ขึ้นบนโลก เอา
ทำสีด้า
อืม
เมื่อบ่วะเขาปลูก
ไว้ก่อน
โอ้ยไว้ก่อนไว้ก่อน
เกี่ยว
โบราณเลยตัวนี้กล้องลุ่ม
ตัวไป
แมน
น่าสามไห่ได้จะสอบ
เอา ใส่มีฟางบ่เอาฟางนะมาใหม่ คนละสีกันเลย ว่ามันมันเป็นเขาแนวเดียวกันเด้
ไปเด้อ บ่มีก็เอาเต่ามัดปาก
จะไปเห็นได้จะเห็นเห็นเลยไงท้องมัน
ลงขึ้นแล้ว
อื้อหือ หงายท้องปังง่างเลย
ปรับโลด
ว่าเสียงมันสิเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนได้
เอาเอ็นพี่ไปก่อนเราพี่
มันลงคออย่างเงี้ย เสียง
ให้สองสามคนเมื่อเอาขึ้นเหล้าก็พอแล้วถ่ายอยู่ตัวนี้ก็ได้ บ่าวต่ายกำลังไม้เขาปลูกพี่น้องตอนนี้
เอาตอกมาเหียนพี่น้องเลย
เอาตอกไม้ไว้แนวหนึ่งเป็นแนวหนึ่งเนาะเพราะว่ามีเอาเอาสองแนวพี่น้องเอ้ย อันนี้แนวหนึ่งและอันนี้แนวหนึ่ง เขาปลูกก็คือเขาเอาไว้หว่านปีหน้าเห็ดเห็ดก่ายปีหน้า ยังแต่ข้าวเจ้าหาให้บัดนี้ แล้วก็เบิด บรรยากาศกำลังแดดออกพี่น้อง แดดกำลังออกกองเพื่องพญาจอย กองบากใหญ่ พญาจอยมานอนในสายน้ำคืน นอนอยู่เทิงข้างเพื่องบ่นอนหรืออะไรเนาะ เพิ่นมานอนเผาเขาหั่นแหละ หางเพื่องพญาจอยเพิ่นยังสิมุ่งอยู่เลยนี่ บรรยากาศเด็ดๆอยู่ท้องไร่ท้องนา โอ้งัวพญาจอยยังบ่ได้ออกเลย ไม้เขาปลูกแล้วเป้างัวออกป่ะ ซีบ่ได้ที่มันกระสอบมันแข็งเป็น บรรยากาศดีๆพี่น้อง หา หายากแล้วบรรยากาศดีๆแบบนี้ มีแต่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะในเมืองก็สิเห็นแต่ตึกแต่สั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตะเวนกำลัง ขึ้นขึ้นแต่เช้าอะไร ฝนคือสิเบิดเลยแหละ ไม้เขาปลูกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สอบตัวนี้คือบ่ไม้เลย
นี่
เออไม้โลด ตอนมันจะลงกันกับสอบนั่นเลยนะ บ่มีฟางเนาะเอาฟางมาผูกใส่พวกนี้อีก
บ่ไม้ก็ได้พอพอครับเอาจื่อแล้วมันมีสองอย่างสอบไทย ตัวน่ะหากองลุ่ม ตัวนี้กองเทิงตัวไม้
มีไม้พอพอสอดไม้อยู่เทิงคือคือบ่เนาะ
แต่สะโพก เรียกอะไร บ่เห็นมีมา
มีแต่กองมาขาง
ไม่มี
ข้าวปลูกเพราะว่าตะกร้าเป็นสิบตา ข้าวปลูกก็เลยเอาไว้ลายพี่น้องเอ้ย
เนี่ยนี่เป็นเม็ดยาว เม็ดยาวสีดำอยู่ตรงนี้
แม่น อันนั้นสีขาว
ตัวนี้เม็ดใหญ่สีขาว
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดได้พี่น้องสบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี